ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่รายการ Fin Invest ทาง Bangkok Bank SME นะครับ วันนี้ผมปิ๊กเสริมศักดิ์นะครับ ได้มาพูดมาคุยนะครับกับพินิจชัยพรนะครับ สวัสดีครับพินิจชัยพรครับ
ครับ สวัสดีครับปิ๊กครับ
ครับอ่าในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ในเรื่องของการลงทุนของเราโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ทั้งฝั่งหุ้นก็ดีฝั่งกองทุนก็ดีนะครับ มีประเด็นนะครับที่เราจะต้องมานั่งติดตามกันสักนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่นิดครับ เราได้ผ่านในช่วงการเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเอ๊ะหลายคนผิดคาดครับพี่นิดครับ เดิมทีเดียวเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินคำว่า
อืม
election rally นะหรือตลาดหุ้นนะฮะตลาดทุนเนี่ยปรับขึ้นดีในช่วงที่หลังจากเลือกตั้ง
ครับ
แม้แต่ปีนี้ผิดคาดครับพี่นิดครับ พอเราเลือกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าตลาดหุ้นนะครับ นอกจากจะไม่ขึ้นแล้วยังปรับตัวลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ต้องขอมุมมองจากพี่นิดนิดนึงนะครับ ว่าในการลงทุนในทั้งตลาดหุ้นกองทุนรวมนะครับ ภาพตอนนี้เป็นอย่างไรมั่งครับ ในสภาวะหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับผม
ครับ ก็ต้องบอกว่าในสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย เรียกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เรามักจะเห็นเนี่ยตลาดหุ้นมักจะปรับตัวขึ้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเห็นผลการเลือกตั้งด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยพรรคการเมืองที่อยากจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนในประเทศมากที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็มักจะมีเรียกว่าการเสนอ โอ้โห ลดแลกแจกแถมนะครับเพื่อที่จะเรียกว่า
นโยบายนะฮะอืม
ได้ใจของคนไทยมากที่สุด แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างไปจากหลายๆครั้ง
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากในเรื่องของกติกาของการที่จะเรียกว่าจัดตั้งในเรื่องของรัฐบาลแล้วก็การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม อืมครับ
เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่สวนะครับก็มีผลต่อการโหวตในเรื่องของการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในรัฐสภานะครับอันที่สองเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนเสียงออกมาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นในฝั่งที่ดูเหมือนคนจะเชื่อว่าจับมือกันได้ระหว่างเพื่อไทยนะครับกับก้าวไกล
อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าคะแนนเนี่ยของสองพรรคใหญ่เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับต่างกันเนี่ยแค่ประมาณสักไม่ถึงสิบเสียงอ่ะ
อืมครับ
ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการต่อรองแล้วก็ทำให้การ
อืม
ตั้งรัฐบาลดูเหมือนจะใช้เวลาเพิ่มมากขึ้น แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
โดยกฎหมายแล้วเนี่ยก็กำหนดไว้ว่าหลังจากที่เรารู้ผลการเลือกตั้งแล้วการจัดตั้งเนี่ยนะครับก็ต้องเกิดขึ้นภายใน หกสิบ วัน
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยอยู่ในลักษณะเหมือนที่ว่าเออยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในเชิงของการเมือง ก็เลยทำให้ นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจ นะครับกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง
อืม
แน่นอนครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่ เรามักจะเห็นผลกระทบนะครับในเชิงลบในระยะสั้นนะครับแต่ว่าระยะยาวก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ตอนนี้ถ้าเรามาดูกันในภาวะแบบนี้ที่ว่าเอ๊ะเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของ
อืม
มี uncertainty หรือความไม่แน่นอนเนี่ย โดยหลักการของการลงทุนเราบอกว่าการกระจายความเสี่ยงอาจจะต้องมากกว่าปกติ อ่านะครับต้องมากกว่าปกติหมายความว่าอะไรครับแทนที่ในพอร์ตเราเนี่ยจะมีหุ้นอยู่แค่
อืมครับพี่ อืม
สามสี่ บริษัท
ครับ
นะครับอาจจะต้องเพิ่มการกระจายให้มากกว่านั้นแล้วก็กระจายในเรื่องของ
อืม
sector ให้มากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับหรือบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ถ้ายุ่งยากขนาดนั้นเนี่ยฉันซื้อกองทุนดีกว่า เพราะกองทุนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกระจายจำนวนหุ้นแล้วก็
เออ
ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์เนี่ยวิ่งล้อไปกับในส่วนของดัชนีของตลาด อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่เราใช้กันนะครับฉะนั้นในภาพที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอะไรที่ดูเหมือนจะมีความไม่แน่นอน
ครับ
เราก็มักจะใช้กลยุทธ์คือ กระจายความเสี่ยงให้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ แล้วในส่วนของทั้ง หุ้นก็ดีนะครับ หรือกองทุนรวมก็ดีนะครับ
ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ย นักลงทุนนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของต่างประเทศนะครับ ก็มีขายหุ้นไทยไปบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่ง
อืม ครับ
ขายตราสารหนี้ไปด้วยก็มีนะครับ อย่างนี้เนี่ยเรามองว่ามันจะมีโอกาสไหมครับที่จะสร้าง หนึ่งละถูกขายมาแล้วเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาซื้อแล้วมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อะไรจะเป็นตัวดึงดูดเม็ดเงินให้กลับเข้ามาลงทุนอีกทีครับพี่นิดครับ
ครับ ในส่วนของตลาดทุนเนี่ย และก็ตลาดเงินอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่ dynamic มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้นักลงทุนต่างชาติ ลงทุนในบ้านเรามากขึ้นหมายความว่านโยบายในเชิงของการเงินการคลังเนี่ยมันต้อง friendly นะครับ friendly กับตลาดทุน
อืมครับ
friendly กับนักลงทุนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตลาดทุนต้องการเห็นในสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้น นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราค่าเงินบาทของเราเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าไปมากเรื่อยๆ
อืม
ก็มันเสมือนว่าตลาดไทยแล้วก็สินทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยมันถูกลง นะครับ
อืมครับ
มันก็จูงใจมากขึ้นให้เราเนี่ยเข้ามาซื้อสินทรัพย์ ในต่างประเทศนะครับ ในประเทศที่เรามองว่าเออมันอาจจะมีประเด็นอะไรชั่วคราวแต่หลังจากนั้นมันจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สามคงเป็นเรื่องของ environment ของประเทศไทยเมื่อเทียบกับต่างประเทศด้วย ต้องยอมรับว่า ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยดูเหมือนจะ
ครับ
ให้ผลตอบแทนที่ติดลบ นะครับ
อืม
year to date เนี่ยหรือตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราติดลบไปประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ตลาดต่างประเทศปีที่แล้วลงเยอะ
อืมครับพี่
นะครับ หลายคนไปลงทุนในต่างประเทศรู้สึกว่าปีที่แล้วเป็นปีที่แย่
ครับ
แต่โดยสถิติที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีผมจำได้ผมก็เดินสายกับคุณปิ๊กตั้งแต่ปลายปีต่อต้นปีเนี่ย
ใช่
เราก็คุยกับนักลงทุนเกือบจะทั้งประเทศเลยว่าต่างประเทศอาจจะเป็นจุดที่ดีและเป็นจุดที่เทิร์นก็ได้นะครับ เพราะว่า
อืม
ปีที่แล้วลงเยอะมาก และโดยสถิติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นในต่างประเทศปีนี้จะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวก แล้วเราก็เริ่มเห็นประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อในต่างประเทศที่เป็นปัญหาเนี่ย
อืมครับ
ปรับตัวอยู่ในสถานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ กำลังปรับสู่ในภาวะปกติเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ฉะนั้นนโยบายการเงินในต่างประเทศการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เรียกว่าจะอยู่ในภาพที่ว่าใกล้จะยุติละ ฉะนั้นในลักษณะรอยต่อแบบนี้ครับจะทำให้ตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่
อืม
ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราคุยกันมากับนักลงทุนตลอด สี่ห้า เดือนเนี่ยมันก็เป็นไปตามอย่างที่เราคิดนะครับ
ครับ อ่า เพราะงั้นเนี่ยบ้านเรานะครับดูเหมือนก็ยังมีความไม่แน่ไม่นอน ตลาดไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบความไม่แน่ไม่นอนนะครับ ซึ่งความไม่แน่ไม่นอนนี่ก็คือความเสี่ยงนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็กลยุทธ์กลวิธีนะครับในการที่จะบริหารจัดการพอร์ตของเราได้ในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับ
ครับ ใช่
แต่ต้องสอบถามพี่นิดนิดนึงครับ การกระจายความเสี่ยงการจัดพอร์ตให้สมดุลเนี่ยหลังจากการที่เลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เอ๊ะ หน้าตาพอร์ตควรจะเป็นในลักษณะอย่างไรครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ด้วยครับ ในช่วง ช่วงหลังเลือกตั้งนี้ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าในภาพของการกระจายในแง่ของสินทรัพย์เนี่ยแน่นอนเราก็ควรจะมีการกระจายที่นอกเหนือจากหุ้นเพิ่มเติมแล้วก็มีตราสารหนี้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่เราคุยกันเมื่อครู่ก็คือว่าในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของโลกโดยในส่วนของสหรัฐก็ดียุโรปก็ดีหรือ จีนก็ดีเนี่ยมีนโยบายที่อัตราดอกเบี้ยในอนาคตมีโอกาสลดลง
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศเล็กๆนะครับผมคิดว่าแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยของเราก็คงจะล้อไปกับในประเทศใหญ่ด้วย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยแน่นอนในส่วนของ เงินที่จะลงไปในส่วนของกองทุนประเภทตราสารหนี้ โดยเฉพาะตราสารหนี้ระยะยาว
ครับ
นะครับที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีก็ควรจะมีอยู่ในพอร์ตเพิ่มมากขึ้นในช่วงรอยต่อนี้
อืม
เพื่อรองรับกับในส่วนของที่เราบอกว่ามีโอกาสนะที่เศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันจะเข้าสู่ในภาวะถดถอย
ครับ
แต่การถดถอยรอบนี้เนี่ยเรามองว่าจะไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของตลาดหุ้นนะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าควรจะมีถ่วงในส่วนของตลาดหุ้นกองทุนต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีในต่างประเทศนะครับ
อืมครับ ครับ
สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เราคาดหวังในเรื่องของ การฟื้นตัวของภาคการบริโภค นะครับแน่นอนในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันฟื้นตัวไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยการกระจายตัวของเม็ดเงินเนี่ยยังลงไปสู่ในส่วนของภูมิภาคได้ไม่เต็มที่แต่จะค่อยๆเห็นตัวเลขดีขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นการลงทุนในตลาด
ครับ อืม
ประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเกาะอยู่กับในส่วนของเน้นมากขึ้นหน่อย ในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศกลุ่มรีเทล
อืม อืม ครับ
นะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้านะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มธนาคาร ก็ยังดูน่าสนใจสถาบันการเงินนะครับแต่ว่าเน้นว่าขอเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่หน่อยเพราะว่าในส่วนของผลกระทบจากโควิดเนี่ยจะกระทบกับในส่วนของบริษัทไฟแนนซ์
ครับ
นะครับขนาดกลางขนาดเล็กที่ อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของตัวเลขหนี้สงสัยจะศูนย์หรือการตั้งสำรองหนี้ต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันภาคการส่งออกเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขของประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเราผูกติดกับ ภาคการ ค้าขายกับจีนจีนยังปรับตัวฟื้นตัวได้ไม่เร็วเท่าที่ทุกคนคาดหวังแต่ผมมองว่าผ่านไปหกเดือนเนี่ยภาคการส่งออกของไทยเนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขที่อยู่ในโมเมนตัมที่ดีขึ้นเหตุผลทำไมเรามองอย่างนั้นก็เพราะว่าณวันนี้เนี่ยสินค้าคงคลังนะครับในภาคการส่งออกในหลายประเภทเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับทำให้เราคาดว่าในช่วงของปลายปีนี้จะเห็นการ
ครับ อืม
restocking หรือการเร่งผลิตสินค้าเพื่อส่งมอบแล้วก็เก็บเข้าไปใน
อืม
warehouse อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ อา เพราะงั้นนี่ก็ทั้งหุ้นนะครับ ก็ต้องกระจายและเลือก sector นะครับ ตามที่พี่นิดว่าให้เหมาะสมกับทางสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ไทยก็อาจจะเป็นกลุ่ม commerce ค้าปลีก ยังคงมีนะ มีความน่าสนใจนะครับ และหรือ
ครับ
ในส่วนที่ท่านลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ การกระจายการลงทุนเนี่ยก็เป็นกุศโลบายสำคัญในการที่จะ protect เราในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ตลาดต่างประเทศปีที่แล้วลงเยอะนะครับ ปีนี้เริ่มมีการฟื้นตัวนะฮะ อย่างที่พี่นิดว่าก็อาจจะต้องมีการเก็บเล็กผสมน้อยกระจายไปในหลากหลายสินทรัพย์นะครับ ก็ อย่างกองทุนของบลจ.บัวหลวงนะครับที่พินิจว่ากองเทคโนโลยีนะครับก็อย่าลืมนะครับกอง B Innotech ก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับหรือ กองทุนที่เป็นล้อตามดัชนี NASDAQ นะครับของ B-Cap อ่า เอ็น ดี อ่า B-Cap NASDAQ นะครับหรือแม้กระทั่งใครอยากจะกระจายไปในลักษณะทั่วโลกนะครับก็ของบลจ.บัวหลวงก็มี B Global นะครับซึ่งตั้งแต่ต้นปีมาก็เริ่มฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแม้วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิดนะครับเราได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการลงทุนนะครับแล้วคิดว่านะครับท่านจะสามารถนำข้อมูลนะครับด้านการลงทุนนะครับเอาไปปรับใช้นะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์หลังจากการเลือกตั้งนี้นะครับสำหรับคราวนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ